การกรอกข้อมูลสมัครสมาชิกใหม่ เริ่มจากการใส่เลขบัตรประชาชน อยากจะบอกอย่างนี้นะครับทุก ถ้า ผู้สมัครใหม่ เป็นประชาชนคนไทยก็ใส่เลขบัตรประชาชน 13 หลัก แต่ถ้าเป็น ต่างประเทศนะครับ เป็นชาวต่างชาติ ก็ ดู จากพาสปอร์ต แล้ว เติมข้อมูลเข้าไปให้ครบ 13 หลัก นะฮะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือในกรณีที่ ใส่เลขบัตรประชาชน แล้วก็กดที่เลขบัตรประชาชน สมมุติว่า เพื่อนของเราเป็นชาวสปป.ลาว นะฮะเขาก็จะมีรหัสประจำตัว ในพาสปอร์ตเขาเนี่ยขึ้นด้วยตัว P หรืออาจจะเป็นตัวอักษรอื่นก็แล้วแต่นะครับ 7 หลัก แล้วก็ เราก็ต้องใส่ เลขเข้าไปให้ครบ 13 หลัก นะครับ ผมจะทดลองให้ดูนะครับ ใส่ 1 2 3 เนี่ย 4 5 6 นะครับ แล้วก็ใส่เลขที่เป็นบัตร พาสปอร์ตเขา นะฮะอีก 7 หลักนะฮะก็คือ 6 6 5 เนาะนะครับ 6 6 5 แล้วก็ 0363 0363 นะครับ อย่างนี้ จะสังเกตว่า เมื่อสักครู่นี้เครื่องหมายสีแดงด้านท้ายใช่ไหมครับ ตอนนี้เป็นสีเขียวแล้ว แสดงว่าสมัครได้นะครับ อันนี้สมัครได้โอเคเรียบร้อยนะครับ ผ่านไป ชื่อนะครับ ชื่อสมมุติว่า เขาชื่อ ก็ใส่ชื่อเข้าไปนะฮะชื่อเดี๋ยวผมขอสมมุติไปก่อนนะครับ นะครับ นะฮะอันนี้ก็เป็นชื่อนามสกุลของเขา เห็นไหมฮะชื่อนามสกุลของเขาแล้วก็ใส่เข้าไปตามปกติ ต่อไปเบอร์มือถือ นะฮะก็ใส่เบอร์มือถือ ถ้าเขาไม่ได้ให้มานะฮะแต่จริงๆแล้วเบอร์มือถือทุกคนจะต้องมีนะครับ ก็ใส่ให้ครบ 10 หลักนะครับ อย่างเช่นบอกว่า 086 นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 นะฮะ โอเคครบนะครับ ต่อไปนะครับจะสังเกตเห็นว่า 086123 โอเค จะมีเครื่องหมาย ถูกเห็นไหมฮะจะมีเครื่องหมายถูก นะฮะจะมีเครื่องหมายถูก อีเมลนะครับ ในกรณีที่ถ้ามี นะฮะถ้ามีสมมุติว่าถ้าเขาไม่มีเราอาจจะใส่ตัวนี้ไปก็ได้ครับ ABC แล้วก็ตามด้วยอะไรครับ at นะฮะ at สมมุติว่าเป็น gmail.com เราก็ใส่ไปเลยครับ gmail นะตัว เหล่านี้เราสามารถที่จะแก้ภายหลังได้นะครับ gmail.com โอเคแล้วหลังจากนั้นก็ใส่รหัสผ่าน รหัสผ่านเราจะต้องใส่2ช่อง นะครับเป็นการยืนยันช่องแรกกับช่องที่2จะต้องเหมือนกัน นะฮะ ครับ โอเคใส่ช่องที่2ถัดไป ถ้าอยากจะดูก็กดเครื่องหมายลูกตาเนี่ยนะครับเครื่องหมายลูกตาเป็นการเปิดดูนะฮะเป็นการเปิดดูเนี่ยลูกตาตรงเนี้ย2อันเนี้ย นะฮะเปิดดู กดลูกตาเข้าไปเราก็จะเห็น โอเค2บรรทัดเหมือนกันที่อยู่ตามบัตร นะฮะที่อยู่ตามบัตร เราก็ใส่เข้าไปนะครับสมมุติว่าอยู่เขาอยู่ที่ ตอนนี้เขาอยู่ที่เราก็ใส่ บ้านเลขที่23นะฮะ23/5นะฮะ23/5ซอย นะครับซอยมีสุขอย่างเนี้ยเราก็ใส่เข้าไป นะฮะมีสุขซอยมีสุขต่อไปจังหวัดนะครับตำบลแขวงอำเภอเขต เรากดที่ เครื่องหมายที่เครื่องหมายนี่นะครับเครื่องหมายเช็คอินเนี่ยนะฮะเครื่องหมายเช็คอินก็คือเครื่องหมายเนี้ยเรากดที่เครื่องหมายนี้เลยนะฮะ กดเครื่องหมายนี้เลย นะครับเครื่องหมายนี้เครื่องหมายเช็คเครื่องหมายเช็คอิน นะครับเดี๋ยวบรรทัดล่างนะครับเครื่องหมายเช็คอินตรงเนี้ยนะครับ เครื่องหมายนี้เราก็กดที่ตรงนี้เลย เมื่อเรากดลงไปสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เขาก็จะเป็น pop-up ขึ้นมานะครับระบบก็จะมี pop-up โชว์ขึ้นมานะขึ้นจังหวัด เราก็สมมติว่าอยู่ที่จังหวัด กรุงเทพแล้วกันกรุงเทพนะเราก็กดกรุงเทพ ต่อไปเขตนะครับเราก็กดตัว เครื่องหมายแหลมๆอยู่ทางด้านท้ายนะครับสมมุติว่าอยู่ที่ดอนเมืองเราก็กดดอนเมือง นะฮะแขวง ก็จะขึ้นมานะครับเรากดที่ เครื่องหมาย นี่นะครับเครื่องหมายด้านท้ายเนี่ย แขวงสมมติว่าเครื่องหมาย แขวงดอนเมือง นะฮะ ดอนเมืองโอเครหัสไปรษณีย์ตามนี้แล้วหลังจากนั้นเราก็กดโอเค นะฮะกดโอเคต่อไป ก็ใส่เข้าเรียบร้อยแล้วธนาคาร นะฮะธนาคาร บางครั้งธนาคารเราอาจจะ ยังไม่ได้จากผู้สมัครมาหรือว่าเขายังบอกว่ายังไม่ได้จำหมายเลขไม่ได้นะฮะเราก็กดเครื่องหมาย drop down ตรงด้านหลังนี่นะครับ ธนาคารต่างๆก็จะขึ้นมาสมมุติว่าเป็นธนาคาร กสิกรไทย นะฮะแล้วก็กดที่กสิกรเห็นไหมครับเลขบัญชี แล้วก็ถ้ายังไม่มีนะฮะเราก็ใส่เข้าไปให้ครบ10หลักไปก่อนนะครับสมมุติว่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 0เห็นไหมครับพอครบ10หลักระบบเขาก็ยอมรับอันนี้มาแก้ไขที่หลังได้ นะครับหลังจากนั้นก็จะมี ปรากฏรหัสผู้แนะนำ นะฮะอันนี้ก็คือยกเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับรหัสผู้แนะนำอยู่ทางฝั่งในของผู้แนะนำผู้แนะนำชื่ออะไรก็จะปรากฏอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ไม่ต้องไปแก้ไขอะไรเพราะว่าระบบเขาจะโชว์ขึ้นมานะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็ยังไม่สามารถที่จะสมัครได้จนกว่าเราจะยอมรับเงื่อนไขกฎจรรยาบรรณของ ผู้จำหน่ายอิสระเห็นไหมครับตัวสีแดงๆเนี่ย นะตัวสีแดงๆนี้เราต้องกดเข้าไปที่ตรงนี้ นะเราต้องกดเข้าไปที่ตรงนี้ เพื่อ ไปติ๊กเครื่องหมายถูกยอมรับนะครับยอมรับเงื่อนไขแตะเข้าไปเลยครับ พอแตะเข้าไป นะครับเห็นไหมครับกฎระเบียบจรรยาบรรณก็จะขึ้นมาเราก็เลื่อนไปนะครับมีอยู่นะครับ10กว่าข้อนะครับก็20กว่าข้อเนาะแล้วก็เห็นไหมครับนี่ครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตรงเนี้ยเราต้องติ๊กที่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมตรงนี้ นะฮะต้องติ๊กที่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมตรงนี้ เรา นะฮะเราถึงจะสมัคร ได้นะครับแตะติ๊กไป นะฮะ ติ๊กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตรงนี้นะฮะ พอแตะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเห็นไหมครับคำว่าลงทะเบียนจะปรากฏขึ้นมาเราก็กดตรงลงทะเบียนนี้แหละครับก็จะเป็นการ สมัคร นะฮะก็จะเป็นการสมัคร ก็หลังจากสมัคร ก็จะมี นะฮะก็จะมีดูนะครับกดลงทะเบียน นะฮะพอกดลงทะเบียนเข้าไปนะครับกดลงทะเบียน นะครับก็จะเป็นยืนยัน การสมัคร เห็นไหมครับยืนยันการสมัคร ก็คือ รายละเอียดก็จะอยู่ตามที่เรากรอกไปเมื่อสักครู่นี้ นะฮะ ถ้าเรากดโอเคเข้าไป ก็จะเป็นอันเรียบร้อยนะครับก็จะมี รหัสประจำตัวออกขึ้นมาแล้วก็จะมีชื่อของผู้สมัคร ตามนี้นะครับโอเค กรอกตามนี้นะครับ รับรองไม่ยากครับง่ายๆและพบกันในโอกาสต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ